สวัสดีกลุ่มอัศวินทุกท่านพบกับผมแอดมิน Poon Siemen กับในเกม IDOLA Phantasy Star Saga นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงรีวิวตัวละครล่วงหน้ากันนะครับ ตอนนี้ทาง Global คงจะอยู่เทศกาลฮาโลวีนเนาะ ส่วนทางเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ย ก็ อยู่ในช่วงครบรอบเกม 2 ปีนะ ก็ ที่หายไปเนี่ยผมก็มัวแต่ไปทำ quest นู่นนี่นั่นน่ะแหละ เอาเป็นว่าเราจะมารีวิวตัวละครกันก่อนเนาะ ตัวละครที่เราจะมารีวิวในครั้งเนี้ย เขาก็คือชานอนนะครับ หรือชานอนชานอนอะไรแบบเนี้ย แต่ผมขอเรียกชานอนละกัน ถ้าตามโปรไฟล์เนี่ย ชานอนคือผู้หญิงปริศนานะครับ แล้วก็เขาเป็นมือปืนด้วย แต่ถ้าให้ผมอธิบายอย่างละเอียดเนี่ย เขาเป็น spy ของเขตเหนือครับ เป็น spy ของเขตเหนือนะ ที่มา สืบข้อมูลในประเทศเลโอเลียนะ ประมาณนี้แหละ เนื่องจากเขาเป็นชาวแวนดอร์เนี่ย เขาก็จะมีอีโดล่าอยู่ในร่างกายครับ คือเกสนั่นเอง อ่ะ เรามาดูร่างต้นกันดีกว่านะ ร่างต้นเนี่ยคือ เป็น natural นะ ก็คืออยู่ได้ทั้งสองฝั่งนะ เป็นธาตุน้ำ ท้ายเนี่ยคือความเร็วนะ แล้วก็อาชีพของเขาคือ shooter ครับ เป็นผู้ใช้ปืน แต่กรณีของชานอนเนี่ย เขาจะเป็นแนว เหมือนมือปืนเวทมนต์น่ะ หรือมือปืนมนตราอ่ะ แล้วก็ พวกคุณอาจจะคิดว่ามือปืนอีกแล้วเหรอ มือปืนเนี่ยมันต้องยืนโดนตีไหม ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ชานอนเนี่ยมันจะมี skill charge ปืนก็จริงนะ แต่ skill charge ของเธอค่อนข้างจะแตกต่างกับ เมลเดอร์กับ โลเกียนะ เพราะว่าไอ้สองตัวนั้นเนี่ยเขาเป็นหุ่นยนต์เขาเป็นสายถึก แต่ชานอนเนี่ยเขาคือมือปืนสายว่องไวนะ ก็คือสายหลบหลีกนั่นแหละ พูดแล้วไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูดีกว่าเนาะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าเขาบอกเป็น spy ที่เมืองเหนือเนี่ย ทำไมใส่ชุดแบบ ไม่กลัวหนาวเลยนะ อ่ะช่างมันเถอะเราไปลุยกันดีกว่า ไม่ต้องตกใจไปนะครับว่า ชาน่อนผมเนี่ยมันเต็ม max แล้วไง ก็เลยได้ท่า2ตั้งแต่เริ่มต้น ถ้าโจมตีธรรมดาเนี่ย เป็นการยิงแบบธรรมดานะ แต่ว่าจะไม่ได้เป็นยิงไปข้างหน้านะ มันจะเป็นการยิงแบบ ไม่แน่ใจนะ เป็นหรือว่าผมจำคนละ skill นะ เดี๋ยวลองดูก่อน อ๋อยิงแบบธรรมดา โอเค สงสัยผมไปจำ skill หนึ่ง อันนี้เป็นการใช้กระสุนยิง ยิงกระสุนอับยาสลบนะ ก็จะมีโอกาส 7% ติดนอนหลับ อันเนี้ยมันเป็นชื่อท่า ไฮโกโยริ ไอโอโคเมเตะนะ ก็แปลประมาณว่าระวังรักที่ตามหลังมาแล้วกัน อะไรประมาณนี้ ถึงอธิบายเลยเนาะ เป็นการโจมตีเป้าเดียวนะ แล้วก็ skill เนี้ยออกตัวไวเป็นคนแรกนะครับ เมื่อถ้าโจมตีติดวีดเนี่ย จะทำให้อีกฝ่ายเนี่ย ติดนอนหลับ 75% นะ ผมว่าน่าจะตายอ่ะ โอ้ เป็นการยิงทะลุมิติแล้วก็ไปข้างหลังนะ เท่ใช้ได้อยู่ เราไปโจมตีธรรมดาก่อนเนาะ จริงๆผมควรลอง 80 ดีกว่าเนาะ ช่างมันไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยลองไอ้ ตอนนู้นก็ได้ ด่านสุดท้าย ต่อไปเนี่ย skill ที่2เนี่ยมันจะเป็น Die Another Day นะ ก็แปลว่าอาจจะตายวันพรุ่งนี้ หรือไม่ก็อาจจะตายอีกวันหนึ่ง เป็นการโจมตีทุกตัวนะ เป็น skill ที่บอกว่า charge attack เนี่ย คือ turn นี้ชาร์จ turn ต่อไปยิงนะ ถ้ากำจัดมอนได้1ตัวเนี่ย skill นี้มันจะรี cooldown ไป2 turn นะ ระหว่างที่ชาร์จอยู่อ่ะ มันจะหลบ 90% นะ ก็คือชาน่อนเนี่ยจะหลบ ในอัตรา 90% นะ ถ้าใครเคยดูคลิปคารินเนี่ย ก็จะประมาณนั้นนะ แต่อย่างคารินเนี่ย คือมันหลบประมาณเท่าไหร่นะ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์เองมั้ง ลองดูนะ มิดเป็นไงล่ะ อ๋อโดนนะ มิด ถ้าจะให้ดีเนี่ย ให้ชาน่อนใส่อาวุธ ที่เพิ่มหลบหลีกอ่ะมันจะมีคนเดียว มันจะมีอาวุธเดียวมั้งเป็นอาวุธ collabo เดี๋ยวผมค่อยแนะนำแล้วกัน ซึ่งแต่ว่า ผมไม่มีอาวุธ collabo นั้นสิสุ่มไม่ได้ โจมตีแล้วนะ ตายเรียบ เดี๋ยวผมลอง ระวังลัดจากด้านหลัง อยากลองว่าถ้าชนะธาตุเนี่ย มันจะติดหลับจริงๆไหม ไม่ โอ้ติดนะครับ โอ้โห เป็นไงล่ะ เรามาลองถ้าไม่ตายดีกว่าเนาะ ถ้าไม่ตายเนี่ย จะเป็น เป้าเดี่ยวนะ มีชื่อว่า Kiss of Hypnos นะ ก็แปลว่าจุมพิษมนต์สะกด อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ ผลลัพธ์ก็คือทำให้อีกฝ่ายเนี่ย ติดนอนหลับ 80% คือยังไงผมว่ามันก็ตายอ่ะ
ここまで耐えたご褒美よ。キスオブキュピドス。
ก็จะประมาณนี้
悪く思わないで。これも仕事よ。
ก็ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวานะ แต่ผมแนะนำว่าถ้าเป็นร่าง หนึ่งร่างไอ้ร่างเรลกับเคออสเนี่ย ถ้าไม่ตายจะเท่ขึ้นนะ <laughs> ก็เดี๋ยวผมจะเล่นร่างรอให้ดูแล้วกัน แต่ก่อนอื่นไปเปลี่ยนสายก่อน ชาน่อนสำหรับผมเนี่ย เขาเป็นตัวละครยอดฮิตใน IDOLA Battle นะ แต่ถามว่า คือผมชอบเอาร่างเคออสไปยิงใน IDOLA Battle มากกว่า แต่ร่างรอเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามีใน arena ไหม แต่คิดว่าไม่ค่อยมีนะ คือถ้าอวยก็ปั้นอะแต่ผมนี่แค่ชอบ character เฉยๆก็เลยปั้น แต่ skill เอ๊ะ ไม่ใช่ skill แต่ถ้าไม่ตายเนี่ย ก็แรงที่สุด ไม่น่าจะแรงที่สุดหรอก แต่มันก็แรงกว่าสเตล่าปีใหม่ สเตล่าปีใหม่ยังเบากว่าเลยมั้ง เอาเป็นว่าเปลี่ยนสายก่อน สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ผมจะแถลงนโยบายก่อน เซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ย เขาไม่ได้เปลี่ยนสายด้วยคัมภีร์นะ ก็คือเปลี่ยนได้ตลอด แล้วก็กลับร่างเดิมได้ด้วย นะ อยู่ไหนวะ เวล 100อยู่นี่ ตอนนั้นก็รับปากไปเนาะว่าถ้าได้ตัวใหม่ก็จะปั้นนะแต่ ยังไม่ได้เลยครับตอนนี้ <laughs> ผมได้แต่ตัวซ้ำๆอ่ะเรามาดูแต่ละร่างของชาน่อนกันดีกว่า ด้านซ้ายเนี่ยเขาเป็นสายป้องกันนะสายรอ ดูชุดก็รู้แล้วครับว่าน่าจะไปทำงานกับเลโอเลียนะ ส่วนทางขวาเนี่ย ก็ยังเป็นสปายอยู่นะ เป็นสายโจมตีซึ่งผมชอบสายทางขวามากกว่า เอาเป็นว่าผมจะเปลี่ยนไปทางขวาก่อนนะแต่ ผมมีตัวอยู่แล้ว ถึงจะเวลไม่สุดก็เหอะ เวล80น่าจะลงได้เลย
今日は誰を鍛えるの？
เราไปเล่นด่านสมุดเหมือนเดิม นะ ด่านสมุดไฟเหมือนเดิม ตอนนี้มันมีแต่อีเวนต์ลงหัวใจอ่ะซึ่ง ลงทั้งปาร์ตี้น่าจะคุ้มกว่า ก่อนอื่นเราจะเล่นรอให้ดูก่อนเนาะ ร่างรอเนี่ยผมว่า เท่าที่จำเนื้อเรื่องได้เนี่ยคือ เหมือนจะทำงานให้กับเอลวิงนะครับแต่ว่า อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักนะมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเส้นทางเลือกของแต่ละตัวละครน่ะมันจะมีให้เลือกว่าถ้าเลือกทางรอก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเลือกทางเคออสก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ซึ่งเนื้อเรื่องอ่ะมันจะไม่ซิงก์กับจักรวาลหลักนะ บอกไว้ก่อน อ่ะ ไอตัวนี้ยังไม่เต็มนะก็เลยต้องเก็บแต้มหน่อย ก็จะเป็นการยิงแบบธรรมดาเหมือนเดิม เนื่องจากเป็นสายป้องกันเนี่ยเขาก็จะถึกกว่าหน่อยฮะ ก็ยังเป็นการยิงกระสุนยาสลบเหมือนเดิมนะ 7% ก็ ติดนอนหลับ ไม่น่าจะติดอะ ตายมากกว่า อ่ะ ก็ยังเป็นการยิงการระวังลักจากด้านหลังเหมือนเดิมนะก็คือ การโจมตีเป้าเดียวออกตัวไวก่อนถ้าชนะท่าก็จะติดหลับ 75% อ่ะ ผมว่าตาย งอ ยังไงก็ชอบ skill นี้ยิงจากด้านหลัง ค่อยสมเป็น spy หน่อย ต่อไปเนี่ย skill ที่2มีชื่อว่าทุมโอ้ลืมไป เว็บหน้าดีกว่า ยิงไปก่อน 7% จะติดไหม ไม่ติดนะฮะ ไม่ติดเลย 7% ติดยากเหลือเกิน เรามาลอง <coughs> ขออภัย เรามาลอง skill ที่2ดีกว่านะ skill ที่2มีชื่อว่า Tomorrow อะไรวะเนี่ย รู้ว่า Tomorrow อ่ะ อ๋อ โอเค งงกับคำตั้งนาน Tomorrow must die นะ ก็แปลประมาณว่าพรุ่งนี้อาจจะตายแหละ must ก็แปลว่าอาจจะนี่นะ เอาเป็นว่าอธิบาย skill ดีกว่า เป็นการโจมตีทุกตัวนะ เป็น skill ชาร์จ ก็คือ turn นี้ชาร์จ turn ต่อไปยิง ถ้าจัดการได้1ตัวเนี่ย skill จะรี cooldown ไป2นะ แล้วก็ เอ๊ะ มันกำชับว่า1ตัวสิใช่ไหม ถ้าสมมุติ2-3ตัวก็คือรีหมดปะวะ น่าคิด เดี๋ยวค่อยทดลองที่หลัง ระหว่างที่ชาร์จเนี่ย ชาน่อนเนี่ย มันจะหลบหลีก 90% เลยนะ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีอีก 15% โอ้ ลองดู
作戦開始。
หลบ เนี่ย หลบ หลบ หลบ4ตัวไหม หลบ4ตัวเป็นไงล่ะ
さあ、倒れなさい。
ไม่ตายนะครับ เพราะว่า โอ้ย มันรี skill ต่อไอ้นี่ 1ตัวต่อ2 cooldown งั้นก็ อุ้ย โหดอยู่นะ
見えてる、逃がさない。
เห็นแล้ว เห็นแล้ว ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ อ่ะ เรามาลองทำให้ตายดีกว่า ถ้าไม่ตายเนี่ย มีชื่อว่า คาริโอบาลิสติส นะ ก็จะเป็นการโจมตีทุกตัว ถ้าศัตรูติดอาการผิดปกติอยู่เนี่ย มันจะแรงเพิ่มขึ้นอีก 30% ระหว่างที่โจมตีไปเนี่ย จะได้แต้มธาตุเพิ่มอีก3 ก็คือทุกแต้มธาตุใช่ไหม ก็คือถ้าฆ่าได้ด้วยท่านี้ได้ใช่ป่ะ โอเค งั้นก็ให้ติดหลับก่อน ลองดูนะ
見切れるかしら。いいわ、打ち抜いてあげる。
ดูท่าซะหน่อยแล้วกัน
どこに逃げたって無駄よ。見つけた。クライオバリスティック。
แต้มธาตุเพิ่มจริงด้วย น้ำกับลมเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ แต่มันต้องคายได้ไงประเด็น แล้วท่าก็แรงขึ้นด้วย เป็นตัวสายฟาร์มได้นะ แต่ว่า สายฟาร์มตอนนี้ Elementer มันก็มีแค่เคมเบลอะ ถ้าในอนาคตจะมี Elementer ธาตุน้ำดีๆ ก็มีแหละ มันก็มีโคเอ และในอนาคตก็อาจจะมีอีกตัวหนึ่ง ยังไม่ spoil แล้วกัน งั้นเราไปเล่น 50 อีกรอบแล้วกัน คราวนี้เราจะไปเล่น Chaos Chaos นี่ผมค่อนข้างชอบเป็นการส่วนตัว นะ คือเวลาเจอบอสตัวสุดท้ายเป็นธาตุไฟทีไรอ่ะ ผมชอบหยิบนางมาทุกทีเลย คือข้อเสียของชานอน Chaos มันมีอย่างเดียวอ่ะ ก็คือ skill ตัวถ้าไม่ตายของนางอ่ะ จะเป็นการสุ่มการโจมตี มันจะไม่ใช่สุ่มแบบกี่ครั้งนะ สุ่มเป้าหมายในการโจมตี สมมติมี3ตัว ก็ต้องเลือกโจมตี1ใน3เนี่ย ซึ่งชานอนจะเป็นคนเลือกเอง ไม่ใช่เราเลือกนะ ก็เลยกำหนดไม่ได้ ก็เลยเหมาะกับเวลาไปลุยพวกเป้าเดียวมากกว่า หรือ Idolra Battle อะไรแบบเนี้ย อ่ะ เราก็เวิร์มมาพอแล้ว การโจมตีขั้นแรกก็ยังเป็นยิงธรรมดานะ
敵よ、敵よ。
ชานอนสาย Chaos เนี่ยจะเป็นสายพลังโจมตีนะ ก็เลยจะโจมตีแรงกว่าชาวบ้าน
これはどう？
การโจมตีขั้นธรรมดา2เนี่ยจะเป็นการโจมตีด้วยยาสลบเหมือนเดิม แต่ที่มองดูเนี่ยมันคือ ผงปะ น่าจะเป็นผงนะ
これはどう？
น่าจะเป็นผงแหละ พยายามไม่มองเป็นเกล็ดน้ำแข็ง
これはどう？
อ่ะ เรามาลอง skill ที่1กัน skill ที่1เนี่ย มันเปลี่ยนคำนะ แต่ว่าความหมายเป็นท่าเดิม ก็คือระวังรักที่ตามหลังกับระวังรักที่อยู่เบื้องหลัง ประมาณนั้นแหละ เป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวนะ แล้วก็ skill นี้ออกตัวไวเป็นคนแรกอะ ในระหว่าง ท่านี้จะแรงขึ้นอีก 100% ถ้าโจมตีชนะธาตุ โอ้ เหรอ ถ้าชนะธาตุเนี่ย ก็จะติดหลับด้วยอีก 75 ไม่ดิ มัน ขออภัยนะ เอาใหม่อีกที ยิ่งจำนวน turn ผ่านเนี่ย ท่านี้จะแรงขึ้นอีก 100% อ๋อ โอเค คล้ายๆกับโลเกียเลยนะ คล้ายๆโลเกียอยู่ ถ้าชนะท่าเนี่ยก็คือจะติดหลับ 75% อ่ะ
さよ。
ก็แรงขึ้นจริงแหละ คือชอบ skill เมื่อกี้มันเป็นการยิง2ที
準備は万端。
แล้วเมื่อกี้ไม่ได้ชนะท่าไง ท่าเลยเบา อ่ะ เรามา อันนี้ก็ยังเป็น Die Another Day นะ ก็จะเป็น skill เดิมแหละ ก็คือโจมตีทุกตัวนะ เป็น skill ชาร์จ turn นี้ชาร์จ turn ต่อไปยิง หากกำจัดมอนได้1ตัวเนี่ย skill จะรี cooldown ไปสองตานะ ก็1ตัว2ตา 2ตัวก็4ตา 3ตัวก็5ตา คือเอาง่ายๆ ถ้าฆ่าได้มากกว่า3ตัว skill cooldown เต็มอ่ะ ก็คือใช้ได้อีกรอบนึง ระหว่างที่ชาร์จอยู่จะหลบหลีก 90% นะ
仕込みが大事よね。
ยิงแล้วนะ
耐えられる。
มันก็เหมือนเกล็ดน้ำแข็งจริงๆอ่ะ เรามาดูถ้าไม่ตายกันดีกว่า ถ้าไม่ตายเนี่ย เป็น ถ้าไม่ตาย หรือ Elemental Blast เนี่ย มีชื่อว่า Kiss of Thanatos นะ ถ้าแปลไทยก็ประมาณจุมพิษแห่งความตายนั่นแหละ เป็นการโจมตีเป้าเดียว แล้วดู skill ความแรงมัน 868 น่าจะแรงที่สุดในธาตุน้ำแล้วมั้ง แต่ว่ามันมีข้อเสียอย่างเดียวไง คือมันสุ่มอ่ะ คือมัน เมื่อก่อนมันสุ่มดิ ทำไมไม่เขียนสุ่มแล้ววะ ดูเขาปรับใหม่ สงสัยปรับสมดุลแล้วมั้ง อ่ะ ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวอธิบายก่อนนะ ผล skill เนี่ยคือ ทำให้อีกฝ่ายมีโอกาสติดนอนหลับ 80% นะ แล้วก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย แต้มลดไป2แต้มนะ ก็คือโจมตีไปอ่ะ แต้มธาตุลดไป2แต้มเลย แค่นั้นแหละ ต่อให้ตายหรือไม่ตายก็ตาม อ่ะ ลองใช้ดู
すぐに終わらせるわ。お別れのキスをあげる。とっておきよ。スオブタナトス。あなたたちも運がないわね。
แต่เมื่อก่อนเนี่ยท่าของชาน่อนนะมันสุ่มจริงๆนะ ผมยังจำได้ไม่เคยลืมเลือนเลย แต่ว่าดูเหมือนเขาจะปรับไปแล้วอะเมื่อก่อนเขาให้สุ่มเป็นแรนดอมอะผมจำได้เลย แต่ปรับแล้วเหรอ เอาเป็นว่าช่างมันก่อนเถอะ คลิปนี้ก็เร็วเร็วไปอีกคลิปหนึ่ง อันไหนๆก็ไหนๆแหละ ผมขอพูดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วกันนะ
さて、参りましょう。
Memorial Quest สำหรับญี่ปุ่นเนี่ย ก็คือมันจะเปลี่ยนทุก2วันนะ ก็คือถ้าเล่นผ่านก็จะได้ตั๋ว และตั๋ว2ปีเนี่ย คุณสามารถเก็บไว้สุ่มตู้ในอนาคต4ตู้เลยนะ ซึ่ง อันเนี้ยผมยังไม่ชัวร์แต่ ผมได้รับข่าวลือมาว่ามันมีทั้งหมด4ตู้ 4ตู้ที่ตอนนี้แบบเป็นตู้แรกคือคูล่าใช่ไหม ตู้ในอนาคตอ่ะ มันจะเรียงตามแบบนี้ มันจะเรียงเป็น เกลด้าฮาโลวีน พอเกลด้าฮาโลวีนเสร็จ ก็จะเป็นหลินซี พอหลินซีเสร็จก็จะเป็นโปโปน่าปิดตู้สุดท้ายเลยคือตู้ที่4 พยายามเก็บตั๋วไว้นะ แบบ ถ้าคุณไม่คิดจะเปิดใช้เพชรอะนะ หรือคุณจะคิดจะเปิดใช้เพชรกับตู้ที่คุณต้องการก็จริงอ่ะ อย่างผมเนี่ยจะเก็บตั๋วไว้2ตู้คือ น่าจะเป็นตู้เกลด้าแหละ ไม่ก็ตู้หลินซี แต่เพชรอะผมกดแน่นอนไม่ต้องกลัว ที่หายไปนานเนี่ยคือทำ quest นู่น quest นี่เยอะแยะเลย ก็จะมี Memorial Quest อยู่หนึ่งอย่างนะ แล้วก็จะมีเนื้อเรื่อง ซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะบอกดีไหม หรือว่าไม่ควรบอกดี เนื้อเรื่องนี่แอบแบบ ค่อนข้าง dark นะ แต่ที่ผมเซอร์ไพรส์คือ มันมีตัวละครลับโผล่มาด้วยครับ และเป็นตัวละครที่ พวกเราโคตรคุ้นเคยกันเลย แต่นั่นแหละ ผมไม่สามารถพูดได้ไง เดี๋ยวมันเป็นการ spoil ก็กะจะ ถ้ามีโอกาสพูดได้ก็จะพูดแล้วกัน ไว้ก่อนนะ ซึ่ง ก็ขอจบการรีวิวตัวละครล่วงหน้าชาน่อนนะ สปายของ ประเทศทิศเหนือ ขอขอบคุณนะครับ ไปละ